ทำไมถึงต้องมาฝากเลี้ยงที่ซึนะแฟมิลี่คำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจดีค่ะ ร้านของเรานะคะก็เป็นร้านเล็กๆค่ะ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ แต่สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราทำออกมาด้วยใจจริง ๆ ค่ะ จากประสบการณ์การเลี้ยงชูก้ามาตลอดหลายปีนะคะ ทุกคนที่ติดตามซึนะแฟมิลี่อยู่ก็จะรู้ค่ะว่าเค้กอะเลี้ยงลูกๆ แล้วก็เด็กๆอะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเค้กถึงมั่นใจและกล้าพูดได้เลยว่า เอามาฝากเลี้ยงที่ซึนะแฟมิลี่เราเลี้ยงลูกๆของทุกคนนะคะ เหมือนลูกของเราจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินนะคะ เราเลี้ยงแบบจัดเต็มและใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ฝากเด็กๆไว้กับเรานะคะ เด็กๆเนี่ยอิ่มแน่นอนค่ะ เพราะเราให้แบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ เหลือได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ขอให้ลูกๆพี่ๆนะคะ อย่าอดก็พอค่ะ ส่วนเรื่องขนมแล้วก็อาหารเม็ดอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะ ไม่ให้ลูกๆทานเนี่ยสามารถแจ้งได้เลยนะคะ โดยทางร้านเนี่ยก็จะสอบถามก่อนเบื้องต้นนะคะ ว่าน้องเนี่ยสามารถทานขนมอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดมีป๊าป๊าท่านไหนไม่ให้น้องทานขนมเลย เราก็จะไม่ให้ขนมน้องๆเลยนะคะ แต่จะเปลี่ยนเป็นให้เป็นผลไม้แทนนะ และก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มาฝากกับเราที่นี่ 3 วันขึ้นไปสปาฟรีแน่นอนค่ะ ฝากเลี้ยงตัวละ 100 บาทต่อตัวต่อคืนนะคะ ราคานี้เนี่ยเราไม่บวกเพิ่มนะคะ ไม่บวกค่าขนมเพิ่มไม่บวกอะไรทั้งนั้นค่ะ เราจะไม่เก็บตังค์มีป๊าป๊าเพิ่มนะคะ ในกรณีที่แบบว่ามารับน้องๆสายหรือว่ามารับเกินเวลาหรือว่ามารับดึกดื่นนะคะ เราก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ เว้นแต่มีป๊าป๊านะคะ จะมารับเลยอีกวันหนึ่งไปแล้วนะคะแล้วถึงจะคิดเป็นอีก 1 วันนะคะ ทุกคนและไม่ต้องห่วงนะคะ หากเกิดอาการบาดเจ็บ หรือว่าเกิดกรณีฉุกเฉินเนี่ยทางร้านสามารถพาน้องๆเนี่ยไปหาคุณหมอได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนเรื่องค่ารักษาเนี่ยมีป๊าป๊าต้องเป็นคนดูแลและออกเองนะคะ แล้วมาฝากที่ซึนะแฟมิลี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ว่าลูกๆของทุกคนนะคะ จะนอนร้อนๆนะคะ บ้านเรานะคะ เปิดแอร์ให้เด็กๆนะคะ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ มีพักแอร์แค่ช่วงเช้า 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ฝากเลี้ยงที่เรานะคะมีป๊าป๊ามั่นใจได้เลยว่าเด็กๆนะคะ อยู่ดีกินดีหลับสบายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงเด็กๆทุกตัวเหมือนลูกของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะความใส่ใจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ให้ไปดูเอาว่าเค้กใส่ใจลูกตัวเองมากแค่ไหน และเค้กก็จะใส่ใจลูกของทุกท่านมากแค่นั้นค่ะ ยังไงก็ขอฝากร้านเล็กๆของเราไว้ด้วยนะคะ ที่ซึนะแฟมิลี่นะคะ รับฝากเลี้ยงแล้วก็รับสปาชูก้านะคะ ทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยนะ